อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ดีน ซอนเดอร์ อดีตกองหน้าของแอสตันวิลล่าออกมายอมรับกับทางทอล์กสปอร์ตว่าเขารู้สึกประหลาดใจที่เห็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน ยอมขายกาเบรียล เฆซุสให้กับอาร์เซนอล ทั้งๆที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในช่วงที่ผ่านมา รายงานข่าวระบุว่าดาวยิงบราซิเลียนใกล้จะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเดอะกันเนอร์หลังจากที่สองสโมสรบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของมิเกล อาร์เตต้าที่อยากได้กองหน้าเข้ามาเสริมทัพ เนื่องจากเพิ่งจะเสียอเล็กซอง ลากาเซตและเปียร์ เอเมริก โอบาเมยองไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซอนเดอร์ยอมรับว่าเขาเซอร์ไพรส์ไม่น้อยที่แมนซิตี้ยอมปล่อยหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมให้กับคู่แข่ง และเชื่อว่านี่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้ มันแตกต่างตรงที่อาร์เตต้านั้นรู้จักเคซุสเป็นอย่างดี ผมคิดว่าเขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตอนแรกผมมองว่าซินเชนโก้น่าจะเป็นจุดอ่อนของแมนซิตี้ จนกระทั่งได้เห็นเขาลงเล่นให้กับทีมชาติยูเครนในช่วงซัมเมอร์ เขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆ ถ้าคุณได้ลงเล่นให้กับแมนซิตี้พอๆกับเคซุส คุณต้องเป็นผู้เล่นระดับท็อปเท่านั้น ผมรู้สึกประหลาดใจที่พวกเขาปล่อยเคซุสย้ายทีม นี่คือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลเลยก็ว่าได้ คริส มอร์แกน นักข่าวและพิธีกรชื่อดัง โพสต์ทวิตเตอร์หนุนให้คริสเตียโน โรนัลโดย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอล ดันแคน แคสเซิล นักข่าวคนดังออกมาเผยว่า ทางโรนัลโดได้แจ้งไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าต้องการย้ายออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเจ้าตัวต้องการที่จะเล่นในเวทีใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและต้องการเพิ่มความสำเร็จส่วนตัวมากขึ้น ด้วยความล้มเหลวของสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ที่ได้เล่นในถ้วยรองอย่างยูโรปาลีกเท่านั้น รวมถึงการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งที่ดึงเอริก เทนฮากเข้ามา ถูกมองว่าต้องใช้เวลาในการสร้างทีมใหม่ ทางมอร์แกนที่รู้จักกันเป็นอย่างดีว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาร์เซนอล ไม่รอช้าเมื่อเห็นข่าวเรื่องการย้ายทีมด้วยการโพสต์รูปที่ตัวเองชูเสื้ออาร์เซนอลพร้อมชื่อโรนัลโดและเบอร์ 7 ให้กับสตาร์ปีศาจแดงพร้อมข้อความว่าถึงเวลาแล้ว พร้อมแท็กชื่อของโรนัลโดด้วย ย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนมอร์แกนเคยกล่าวกับทางทอล์กสปอร์ตว่า คุณรู้ไหม ผมอยากจะทำอะไรได้ถ้าเป็นผู้บริหารทีมอาร์เซนอล ผมอยากจะดึงคริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทีมและจับเขายืนกองหน้า ผมได้คุยกับเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและบอกว่าก็ย้ายมาอาร์เซนอลซะสิ สัปดาห์หน้ารู้เรื่อง เทพเดวิดบอกอาร์เซนอลนัดคุยอาแจ็คเกี่ยวกับดีลในการคว้าลิซานโด อาร์เซนอลมีกำหนดจะพบกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในสัปดาห์หน้าท่ามกลางการแย่งชิงตัวลิซานโดมาร์ติเนสกำลังเข้มข้นจากการเปิดเผยจากเดอะแอตแลนติก อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับทีมแชมป์ลีกดัตช์ซึ่งปากหลังวัย 24 ปีทีมชาติอาร์เจนตินา ทั้งสองทีมจากเกาะอังกฤษต่างเชื่อว่ามาร์ติเนสต้องการย้ายทีมมาร่วมกับพวกเขาและเงื่อนไขส่วนตัวไม่น่าจะใช่ปัญหา ถ้าอาแจ็คได้สิ่งที่พวกเขาต้องการกับค่าตัวแบบการันตี 50 ล้านยูโร จากนั้นเป็นหน้าที่ของมาร์ติเนสที่จะเลือกทีมที่เขาต้องการ ล่าสุดแมนยูได้ยื่นข้อเสนอการันตี 40 ล้านยูโร บวกออปชั่นอีก 5 ล้านยูโร ทางด้านมาร์ติเนสได้บอกกับต้นสังกัดว่าเขาจะพิจารณาย้ายทีมไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น ตอนที่ขยายสัญญาไปเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน ดังนั้นต้นสังกัดจะไม่ขวางหากมีโอกาสที่ยากจะปฏิเสธเข้ามา โดยทางด้านอาร์เซนอลวางมาร์ติเนสเป็นเป้าหมายสำคัญในการยกระดับเกมรับของทีมในฤดูกาลหน้า แม้ส่วนใหญ่มาร์ติเนสจะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแต่ก็สามารถเล่นแบ็กซ้ายและกองกลางตัวรับได้ โดยทางอาร์เซนอลวางเขาไว้ตำแหน่งแบ็กซ้ายที่จะต้องแย่งตำแหน่งโดยตรงกับคิรันเทียนี่ ด้านสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าริซาโดมาร์ติเนสยกเลิกแผนพักร้อนของตัวเองในอาร์เจนตินาและจะกลับมาที่ฮอลแลนด์เพื่อเคลียร์อนาคตการค้าแข้งของตัวเอง เวลานี้นักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะไปเล่นให้กับอาร์เซนอลหรือแมนยูไนเต็ด สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวให้ความสนใจกองกลางตัวรุ่งของวงการฟุตบอลตุรกีนามว่าอาดากูเลอร์จากสังกัดเฟเนบาเช่ยักษ์ใหญ่ในลีกแดนตุรกีตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค สื่อดังของตุรกีได้เปิดเผยว่าหงส์แดงพร้อมที่จะท้าชนกับอาร์เซนอลในการคว้าตัวเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งเจ้าของฉายาเมซุตโอซิลคนต่อไปมาร่วมทีมให้ได้ กูเลอร์ถูกอาร์เซนอลตามดูฟอร์มมาก่อนหน้านี้และมีข่าวว่าพวกเขาให้ความสนใจดึงแข้งเฟเนบาเช่รายนี้มาร่วมทีม ก่อนที่จะมีรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลเองก็แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับดาวรุ่งพุ่งแรงรายนี้ด้วย ดาวเตะวัย 17 เล่นได้ทั้งตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หมายเลข 10 และตัวริมเส้น โดยเขาถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงกว่า 25 ล้านปอนด์ ซึ่งนอกจาก 2 ทีมพรีเมียร์ลีกแล้วยังมีโอลิมปิกลียง ที่จับตามองสถานการณ์อยู่เช่นกัน มีรายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเลสเตอร์ซิตี้คู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกในการขอซื้อตัวยูริเตเลมองมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ แม้ว่าพวกเขาจะสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตาม เบนจาคอบ ผู้สื่อข่าวทาง CBS Sport ระบุผ่านทางทวิตเตอร์ว่า แข้งชาวเบลเยียม จะจรดปากกาเซ็นสัญญากับทีมไอ้ปืนโตทันที ที่สโมสรสามารถตกลงเรื่องค่าตัวกับนักเตะได้ ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการ ท่ามกลางการจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมสเปอร์ และเรอัลมาดริด ยูริ เตเลมองยังคงไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการ เตเลมองต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอล และเอดูก็ยังมีการติดต่อเอเย่นต์ของนักเตะอยู่ อาร์เซนอลได้ตกลงเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวไปแล้ว และเรื่องนี้เสร็จสิ้นไปเป็นปีแล้ว แต่ไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ การมาของฟาบิโอ เวเอราไม่ได้เป็นการปิดกั้นโอกาสการย้ายทีมของเตเลมอง แต่อาร์เซนอลยังคงอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนอหรือไม่ เอริก เทนฮากก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน เตเลมองเคยตกเป็นเป้าหมายของราฟ รังนิกมาก่อน แต่เขาไม่ต้องการย้ายไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรังนิก หากอาร์เซนอลสามารถบรรลุข้อตกลงกับเลสเตอร์ได้ เตเลมองก็จะเซ็นสัญญาด้วย แต่ตอนนี้อาร์เซนอลยังไม่ตัดสินใจ ข่าวความสนใจของแมนยูไนเต็ดจะบีบให้เอดูต้องตัดสินใจเร็วกว่าที่คาดไว้ โดยเฉพาะถ้าเทนฮากจะเอาด้วย ท็อตแนมและเรอัลมาดริดคงไม่ใช่คู่แข่งที่จริงจัง พวกเขายังไม่มีความคืบหน้าใดๆ เลสเตอร์กำลังวางแผนเพื่อที่จะให้ติลมองอยู่กับทีมต่อ และยังไม่หมดความพยายามที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งยังคงเกิดขึ้นได้ หากไม่มีข้อเสนอทีมอื่นเข้ามา ทำเอาแฟนๆท็อตแนมฮอสเปอร์ออกมากดไลค์กันยกใหญ่ หลังริชาร์ลิซอนนักเตะรายใหม่ของพวกเขา ใช้กลยุทธ์ที่เคยทำกับลิเวอร์พูลมาเยาะเย้ยทีมคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนอย่างอาร์เซนอล ริชาร์ลิซอนนักเตะคนใหม่ของสเปอร์ได้ออกมาเย้ยสโมสรร่วมกรุงลอนดอนอย่างอาร์เซนอล หลังจากโพสต์ภาพของเขาที่กำลังเขม่นอยู่กับแบ็คขวาของไอ้ปืนใหญ่อย่างเอ็กเตอร์เบริน โดยนักเตะบราซิลกลายเป็นนักเตะขวัญใจแฟนๆเอเวอร์ตันด้วยการใช้กลยุทธ์แบบเดียวกันนี้กับผู้เล่นลิเวอร์พูล ทั้งนี้ริชาร์ลิซอนย้ายไปร่วมทีมสเปอร์ในข้อตกลง 60 ล้านปอนด์ระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมา และเดอะกันเนอร์คือทีมหนึ่งที่มีข่าวให้ความสนใจที่จะคว้าลายเซ็นของดาวเตะรายนี้ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับคู่ปรับคนสำคัญของพวกเขา ริชาร์ลิซอนได้ใช้ IG เพื่อมาล้อเลียนสโมสรคู่ปรับด้วยการโพสต์ภาพของเขาที่กำลังยืนเผชิญหน้ากับอดีตรองกัปตันทีมอาร์เซนอลอย่างเบียริน ซึ่งในภาพจะเห็นดานี่เซบายอสนอนกองอยู่บนพื้นสนามจากฝีมือของริชาร์ลิซอน เกมดังกล่าวเกิดขึ้นไม่นานก่อนล็อกดาวน์โควิดครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ 2020 อย่างไรก็ตาม โชคไม่ดีพอสำหรับดาวยิงทีมชาติบราซิล เอเวอร์ตันแพ้ในเกมนั้น 3-2 แม้จะขึ้นนำในนาทีแรกก็ตาม กองเชียร์สเปอร์ได้ใช้โซเชียลมีเดียออกมายกย่องฮีโร่คนใหม่ของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็น ริชาร์ลิซอนทางอินสตาแกรมเจ้าแห่งศาสตร์มืดของฉัน ฉันสนุกกับการที่ริชาร์ลิซอนไปกวนตีนแฟนๆอาร์เซนอล จะเป็นศาสตร์มืดที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ อินสตาแกรมของริชาร์ลิซอนเขาเป็นสเปอร์อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว แฟนอาร์เซนอลโดนริชาร์ลิซอนกวนตีนจากสตอรี่ของเขา ฉันรักชายคนนี้ ริชาร์ลิซอนเล่นงานแฟนบอลอาร์เซนอลทันที หลัง 24 ชั่วโมง ที่เซ็นสัญญา นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่แฟนๆท็อตแนมอยากเห็น